เป้าหมายเล็กๆในแต่ละวันคือเส้นทางสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในอนาคต การมีเป้าหมายและมีคู่แข่งจะทำให้การเดินทางไปสู่เป้าหมายสนุกสนานและตื่นเต้น วันนี้มีเกมสนุกสนุกให้เจ้า บี หนึ่ง กับเจ้าไทเกอร์ได้ประลองฝีมือกันนั่นคือ ศึกสองสิงห์ชิงปลาทูลอยฟ้า จัดแจงผูกปลาทูตัวงามไว้ที่ประตูเหล็กหน้าบ้าน แล้วปล่อยให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองได้ใช้กรงเล็บแมวเป้าและวิชาตัวเบาที่ร่ำเรียนมาปีนป่ายเพื่อไขว่หาแหวกฟ้าคว้าปลาทูตัวงาม ความสูงไม่ใช่อุปสรรคแต่ความคับแคบของประตูและซี่กรงคือปัญหาใหญ่ที่ต้องใช้ทักษะชั้นสูง การเพ่งมองไปที่เป้าหมายโดยไม่ละสายตาจะทำให้เราไม่ลดละความพยายาม แต่การมองเห็นคู่แข่งที่อยู่อีกข้างทำงานมันจะทำให้เราต้องมุมานะบากบั่นและเร่งเวลา เพราะรางวัลมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น คนเก่งคนกล้าที่ฝ่าฟันย่อมมีสิทธิ์ได้ชื่นชม และแล้ว บี หนึ่ง คือผู้ทำได้ แต่เจ้ากลับพอใจที่จะรับรางวัลเพียงครึ่งเดียว แล้วเจ้าก็จากไปปล่อยให้เจ้าไทเกอร์ได้ชื่นชมรางวัลที่เหลือ น้ำใจของเจ้าแมว บี หนึ่ง ช่างน่าซาบซึ้งเป็นยิ่งนัก เจ้าชื่นชมกับชัยชนะแล้วก็พละจากไปโดยไม่ยึดติด เจ้าคือผู้เข้าใจในชีวิตอย่างแท้จริง จงพยายามก้าวไปให้บรรลุเป้าหมาย แต่เจ้าอย่าไปยึดติดกับมัน ความสำเร็จชื่นชมได้แค่วันเดียวเท่านั้นก็พอ ขอยกจอกคารวะอย่างจริงใจให้เจ้า บี หนึ่ง
Wow.